โอ้ บักนี้ครับพ่อพี่น้องครับ เอาอีกแล้วครับ โอ้ย แล้ว เบ้ย ยิ่ง 2 บาทที่ว่าบ่เข้าไหมครับ บัดแรกยิ่งหนีเนี่ยหัวหน้า อัน พ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ ไอ้หนุ่มหนองบัวบานครับ มื้อนี้กะมาอีกแล้วครับ มากับผากับตอกคู่ใจแล้วครับ <coughs> ตอกนี้กะของเพิ่นครับ ผมมาเจิมให้เพิ่นจักสิหมานบ่หมานเนาะ ครับ ผมก็สิมาไต่นำป่าเขาแล้วครับพ่อพี่น้องครับ ป่าเขาก็หกหกอยู่นี่ นี่ก็ไต่คันไถนามากครับ โอ้ เขาก็ตายแน่ครับ น้ำก็มัดมากกับมากครับ ผมกับสิพามาพ่อพี่น้องมาสั่นโพนแล้วเบิ่งเนาะ เอา กะหากินแลงก่อนล่ะครับ มันก็สิไต่หนูไต่เขียดไต่ตั๊กแตนไปเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งกันว่าจะหมานหรือบ่หมานเนาะครับเนาะ แต่ไอ้หนุ่มหนองบัวบานนี้ ช่วงนี้หนูมันแบบ คือว่าล่ะ มันแบบหายากจักหน่อยก็บ่ได้ตั้งกล้องไว้เด้อครับเด้อพ่อพี่น้องเด้อ สั่นเอาตามวิถีชีวิตล่ะ มื้อใดหมานก็ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ไป เดี๋ยวผมไปลุยก่อน เอาแล้วครับ เอาแล้ว ถ่ายดีครับ โอ้ บักใหญ่ครับพ่อพี่น้องครับ โอ้ มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ สั่นโดนเลยครับพ่อพี่น้องครับ ทั้งแอวทั้งสั่น โอ้ ตอกเขาเจ้าก็เลยสิพัง เดี๋ยวห้อยขุดกินมันอันนี้นะครับพ่อพี่น้องครับ ผมก็เลยมาสั่นหม่องนี้ครับพี่ ออกมาแต่พุ่นนะครับพี่น้อง โอ้ บักใหญ่เลยครับพุ่น บ่เดิกครับ บ่เดิก บ่เดิกเที่ย เอา ทันได้ฮอด 2 ทุ่มเลยครับ หาก็สั่นนะครับ มาแล้วครับ โอ้ เอาครับ ไปเบิ่งตัวต่อไปครับ น้ำมัน เอาอีกแล้วครับ โอ้ย
ตัวนั้น
ฟ่ง ผาฟ่งกับพื้นเนี่ย บุบ โอ้ย นี่ไงกด
นั่น
เป็นไงล่ะ นั่งค้างมาบ่
มาแล้ว มาจะได้
สักแล้ว โอ้ เสียดายเนาะ โอ้ ครับ
เสียดายจังกว่า
ครับ ส่งผาฟ่งเลย หมดแรง ไป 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 ตัวนี้พอ ตัวนี้พอเนาะ ตัวสามแล้วครับ ตัวสามแล้ว เบ้ย ไง เอา อุ้ย เลือดเต็ม ครับ ก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะครับ ก็หลกเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็มาฮอดบ้าน หลกเรียบร้อยก็ใช้เวลา 5 ทุ่มครับ หลกเรียบร้อยแล้วครับ ได้หนูสามตัวครับ ตัวหนึ่งก็ให้พรานตุ๊กครับ ไปนำกันครับสองคนนะครับ พรานตุ๊ก ตัวนี้ อู้ ใหญ่ครับ พ่อพี่น้องครับ ยิงสองบาดที่ว่าบ่เข้านะครับ บาดแรกยิงหนีเนี่ยหัวหน้า พ่อแม่พี่น้องครับ สั่นมาโผล่หัวมายิงนี่ ดังลูกผาฟงกลับคืนครับ บุ๊บ โดดเข้าป่าน้อยๆ พอดี เลยเอิ้น พรานตุ๊ก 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 มาแย่เนี่ย พรานตุ๊กก็เลยเอาไม้แย่ มันยิงบาดสองเลยครับ ตั้งอยู่ครับ บาดสองเนี่ย สอดขาครับ ตั้งอยู่นะครับเนาะ ครับ โอ้ มีแต่บักใหญ่ครับ พี่น้องเอ้ย เบิ่งหางเลยครับ จากลกยากนะครับ หนูแนวนี้มันถ่ายขนนะครับเนาะ กะหมานคือเก่าครับ ได้สามตัวครับ พรานตุ๊กกะแบ่งกันไปกินไปครับ บาดแรกบอกว่ามาเอาคนละตัวครึ่ง บ่ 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 พรานตุ๊กว่า มีพรานตุ๊กสิเอาตัวหนึ่งว่าซั่นเด้ ผมก็สิล่นลกขนเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็สิล่นลกขนกะคั่วไว้ให้เฒ่าแม่หมกว่าซั่นเด้ครับ เฒ่าแม่ว่าสิอยากหมกเนาะ ครับ นี่ก็น่าสิปิ้งให้ลูกครับ ตัวหนึ่งครับ มันก็สิหมก ปิ้งขาแล้วครับ ให้ลูกสาวครับ มันก็สิหมกครับ ได้หลายหมก มื้อนั้นก็ได้ตัวหนึ่งครับ ตัวบักใหญ่กันนะครับ หมกมันได้ 13 บ่ 13 หมกครับ หมกใส่หยวก โอ้ แซ่บคัก พ่อพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากกดไลค์ติดตามไว้นะครับ ก็บ่ค่อยได้ไปล่าไปแล้วครับ ช่วงนี้ หาแต่ไปนะครับ เทิงฝน เทิงนา เทิง โอ้ย ยากครับ นี่ตัดหญ้ากันให้นาแล้วก็เลย ห่วย คือเสียมันเคยมีนาก็เลยไปเลาะครับ เอา ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ จั่งใดก็ได้ครับ เป็นหมู่เป็นฝูงกัน ตอกเอาไปลองก็ไปตอกเพิ่นดอกครับ เพิ่นสั่งพร้อมผานะครับ ก็เลยต้องไปลองให้เพิ่นซื้อ เทิงอยากไปนะครับ บ่ได้ไปหลายมื้อ เอา ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ